สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวปั๊ม sobo bo 7000A นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถดูดน้ำได้ 7,000 วัตต์ไอ7,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่ครับ ใช่ครับ bo 7000A ครับ ตัวนี้ใช้กำลังไฟ 240 โวลต์นะครับ สามารถดูดน้ำลึกได้ 4 เมตรครับ ตัวนี้นะครับ กินไฟ 50 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มประหยัดไฟนะครับ มันจะประหยัดกว่าตัว sobo WB 5200 นะครับ ตัวนั้นจะกิน 50 กว่า แต่ว่ามันได้แค่ประมาณ 30 กว่าลิตรเองนะครับ ก็ไม่ใช่ 30 ลิตรสิ ได้ 50 กว่าลิตรครับ ตัว body นะครับ นี่จะได้มาก็จะได้แบบ นี่นะครับ ได้มาเป็นแบบนี้เลย แล้วของแถมก็ ตอนนี้อุปกรณ์น่าจะมี นี่นะครับ นี่ก็ท่อที่ใส่กับสายยางนะครับ อันนี้ก็ เป็นหัวเปลี่ยนนะครับ สามารถดูดแบบ มันเปลี่ยนได้นะครับหัวตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ใส่ตรงนี้ ว่านี่ไง นี่ครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับได้แล้ว มันสามารถใส่ได้2แบบนะครับ แล้วก็ของแถมในนี้ก็ หมดแล้วนะครับ แค่นี้ ของแถมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ